เรื่องของตำแหน่งว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ก็มีกระแสการคาดการณ์นะคะจากอดีตนายทหารระดับสูงบอกว่าอาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะเรื่องนี้นายทหารระดับสูงนะคะก็บอกว่าผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่นี้ควรจะเป็นผู้ที่ได้รับความสามารถเป็นที่ยอมรับในกองทัพและควรที่จะเป็นผู้ที่มีจุดยืนเข้ามาประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นในกองทัพด้วยติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
แม้จะยังไม่มีความชัดเจนถึงตัวบุคคล ที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ แต่คนในพรรคเพื่อไทยส่วนหนึ่งเชื่อว่าพลเอกพันลบปิ่นมณีเพื่อนร่วมรุ่นจปร.7ของพลตรีจำลองศรีเมือง พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรอดีตผู้บัญชาการทหารบก และพลเอกอภิวันท์วิริยะชัยอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งต่างมีความสนิทสนมกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร และล้วนเคยมีความขัดแย้งกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตนายกรัฐมนตรี อาจได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนที่ 58 เพื่อกำหนดทิศทางการทำงานในกองทัพ ไม่ให้เกิดการยึดอำนาจจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทย เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับพรรคไทยรักไทยเมื่อปี 2549 หลังการยึดอำนาจ พลเอกเปรมได้ตกเป็นเป้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง จากทั้งพันตำรวจโททักษิณ และแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ พลตรีสนั่นขจรประสาท รักษาการรองนายกรัฐมนตรีเห็นว่า หากรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ เป็นกลุ่มอดีตนายทหารที่เคยมีข้อขัดแย้งกับพลเอกเปรม อาจทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น และเชื่อว่าพรรคเพื่อไทย จะพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อหาตัวรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ ที่ต้องมีลักษณะประนีประนอม ยึดแนวทางปลองดองในการทำงานร่วมกัน ผลักดันให้กองทัพเดินไปข้างหน้า และไม่ติดยึดในเรื่องอดีตที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น อดีตเสนาธิการทหารเห็นว่า นายทหารหลายคนในเตรียมทหารรุ่น10ที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพันตำรวจโททักษิณ มีความสามารถเป็นที่ยอมรับในกองทัพ สามารถทำหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมได้
นายทหารเนี่ยที่เกษียณอายุไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพิ่งเกษียณได้ปี2ปีหรือเกษียณไป10ถึง15ปีเนี่ย มี caliber มีขีดความสามารถที่จะสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมได้อย่างมีกึ๋นนะฮะ ก็คือสามารถที่ให้คำแนะนำสามารถที่จะเป็นผู้บัญชาเป็นที่ปรึกษาของผบ.เหล่าทัพต่างๆเพราะงานด้านความมั่นคงในบ้านเราขณะนี้มีมากมายหลายด้านนะฮะแล้วก็เรามีแม้กระทั่งศึกสงครามที่ยังไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่มันตัวรัฐมนตรีกลาโหมก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความมีบารมี มีความรอบรู้ ยิ่งจะสามารถเดินทางไปเจรจาในต่างประเทศได้ด้วยเนี่ยกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ
ปกครอง
นายทหารในเตรียมทหารรุ่น10ที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจถูกพิจารณาให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ รวมถึงพลอากาศเอกสุเมธโพมณี อดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน ที่ร่วมทำงานการเมืองในพรรคเพื่อไทยของพันตำรวจโททักษิณตลอดช่วงที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีพลเอกกำธรพุ่มหิรัญ ผู้บัญชาการทหารเรือ และพลเอกทรงกิติจักรบาทผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งเคยทำงานใกล้ชิดกับพลเอกเปรมในกองทัพมาก่อน สามารถเป็นตัวเชื่อมลดปัญหาขัดแย้งทั้งกองทัพและพลเอกเปรม เป็นไปตามแนวทางของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่เน้นย้ำในเรื่องการสร้างความปลองดอง เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ ไทย PBS รายงาน